ท่านแรกก่อนเลยครับ
ใครครับ
เพิ่งจัดคอนเสิร์ตผ่านไป ห้าสิบปีฟรีซอยยิก
โอ้ย
พี่ป้างนครินทร์ครับ
เอ้ยพี่ป้างมาเว้ย
มาแล้วครับ นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะฮะ
ดื่มชาเหรอครับ
ครับผมคอแห้งคอแห้งบ่อยฮะ ก็วันนี้นะครับผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าห้าสิบปีผมก็ดีใจมาก ครับ ดี
เฮ้ยอ่ะ
พี่พี่ป้างเป็นไรอ่ะ
พี่ป้างพี่ป้างพี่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 ป้าง
อ่าพี่ป้างก็เก่งหัวอย่างดีเลย มาออกที่แก้ม นะฮะ ก็ พี่ป้างฟื้นเลย
ไม่ใช่ไม้อยู่นี่
พี่ป้างฟื้นแล้วนะฮะเอาอยากฟังเพลงอะไรกันนะฮะขอขอได้
ครับผม ขอได้เลย
แก้วตาขาล็อกชอบมาก
โอ้โหได้เลยครับ จะทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปทำ เมื่อคนทางนี้ไปข้าง
ดนตรีเพลงร็อก
เพลงลูก
ทุ่งมันบ้านนอก
เจ้า
พี่ ร้องเองมั่งเหอะ
อ้าว
ยื่นให้พวกผมร้องผมก็นั่งร้องอยู่บ้านไม่ดีกว่ามาดูพี่เหรอ
โอ้โหได้ได้ฮะเดี๋ยวผมร้องให้ฟังจนจบเลย
คอแห้งไม่พักเลย
พี่ป้างเติมตลอดต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ
ขออภัยด้วยฮะ
คือเวลาศิลปินนะฮะมันต้องมีดื่มบ้าง
ครับผม ต้องดื่มฮะ
ดื่มก่อนร้อง
ดื่มก่อนร้องฮะ
ถ้าไม่ดื่มนะฮะ
ไม่ดื่มร้องไม่ได้ฮะ
อ๋อแล้วถ้าดื่มหนักๆ
ก็ร้องไม่ได้เลยฮะ
ได้เป็นการช่วย